ครับต้องบอกว่ามีความแข็งแรงขึ้นมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสถานการณ์ของตัวเรื่องหนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญมากแล้วก็จะเห็นเลยว่าการที่มีค่าใช้จ่ายพนักงานที่เป็นสัดส่วนที่สูงของตัวค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ในช่วงก่อนจะเจอสถานการณ์โควิดเนี่ยต้องบอกว่านับเดือนเลยนะครับว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเงินสดน่าจะหมดบริษัทก็การที่มันใกล้จะถึงจุดที่มันต้องตัดสินใจเนี่ยมันก็บีบให้จำเป็นต้องมีการตัดสินใจเข้าสู่แผนฟื้นฟูนะครับผลของการเข้าสู่แผนฟื้นฟูก็ประสบความสำเร็จด้วยดีก็คืออันที่หนึ่งเลยเนี่ยสามารถที่จะลดคนให้มันเหมาะสมกับจำนวนเครื่องบินแล้วก็จำนวนภาระงานนะครับก็ส่งผลให้ตัวเลขของสัดส่วนค่าใช้จ่ายที่มันเป็นค่าใช้จ่ายพนักงานเนี่ยลงมาต่ำกว่าระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยแน่นอนว่าเจ้าหนี้ต่างๆก็ให้ความร่วมมือนะครับก็เลยเกิดเป็นการที่แปลงหนี้เป็นทุนนะครับเลยทำให้ตัวที่นั่นอาจจะต้องบอกว่าก็เลยทำให้ส่วนส่วนของหนี้เนี่ยลดลงไปเยอะครับเพราะมันกลายไปเป็นผู้ถือหุ้นแทนนะครับตรงนี้เลยทำให้ต้องถือว่าเป็นภาพที่มันค่อนข้างจะออกมาดีพอสมควรนะครับเพราะว่า operation ของการบินไทยในช่วงปีที่ผ่านมากระแสเงินสดที่ทำได้แล้วก็ภาระหนี้ที่ลดลงเนี่ยก็ต้องทำให้เห็นว่าในภาพแบบนี้ครับการบินไทยเองก็น่าจะค่อนข้างยืนได้มั่นคงณระดับปัจจุบันครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าดูในแง่ของทางพื้นฐานธุรกิจนะคะ เราเห็นเขามีกำไรนะคะในช่วงของไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ โอกาสในการเติบโตในผลประกอบการตลอดทั้งปีเนี่ย คุณกิตพลมองว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงช่วงที่เหลือหลังจากนี้ด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วภาพของธุรกิจเนี่ยคงจะมองก้ำกึ่งนิดหนึ่งนะครับสาเหตุสำคัญก็คือต้องบอกว่าการดีขึ้นของผลประกอบการการบินไทยในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนว่ามันมาจากภาพของการฟื้นตัวของธุรกิจแล้วก็รายได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่มีผลสำคัญมากๆเลยที่ยอมต้องยอมรับก็คือว่าการลดลงของค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นพนักงานซึ่งหายไปเกือบครึ่งหนึ่งได้ครับก่อนที่จะค่อยๆกลับขึ้นมาใหม่แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยรวมไปถึงค่าใช้จ่ายทางด้านการเงินด้วยเพราะว่าในเมื่อแปลงหนี้เป็นทุนดอกเบี้ยจ่ายก็ลดลงต่างๆนี่ก็ทำให้ภาวะทางด้านการเงินเนี่ยหรือฐานะการเงินมันดีขึ้นครับแต่พอมาถึงสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันก็จะเป็นการดีแบบที่เรียกว่ามันดีขึ้นต่อจากตรงนี้ด้วยโครงสร้างเดิมไม่ได้ครับเพราะว่าเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันอาจจะเริ่มแน่นนะครับหรือว่าอาจจะเริ่มไม่ได้มีที่นั่งเหลือมากมายที่จะเติบโตเพราะฉะนั้นการจะเติบโตต่อเนี่ยอาจจะต้องมีการขยายเส้นทางการบินอาจจะต้องมีการซื้อเครื่องบินเพิ่มอาจจะต้องมีการกลับมาเพิ่มคนอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นผลของปัจจัยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ค่าใช้จ่ายซึ่งเคยเป็นพระเอกในการทำรถมาตลอดเนี่ยอาจจะต้องมาดูความท้าทายในปีนี้ขณะเดียวกันในความท้าทายสำคัญอีกอย่างหนึ่งคงมาเป็นภาพของเศรษฐกิจโลกครับเพราะว่า เราจะเห็นว่าภาพช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจโลกนี่ก็มีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างที่จะดีครับและอย่างล่าสุดภาพการท่องเที่ยวเนี่ย มันมีการฟื้นตัวได้ดีแต่สถานการณ์ณปัจจุบันเราตอบได้ยากมากๆครับว่าเศรษฐกิจโลกที่ทุกคนเนี่ยเจอภาษีการค้าของทรัมป์ไป คนละประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใหญ่เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันทำให้ค่าใช้จ่ายในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแค่ไหนเศรษฐกิจจะดีจะแย่ยังไงแล้วก็ใครจะได้รับผลกระทบบ้างแล้วจะตัดสินใจเดินทางมากเท่าเดิมหรือว่าอาจจะต้องลดการเดินทางลงนะครับตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ท้าทายแต่ว่าข้อดีข้อหนึ่งก็คือว่าปกติแล้วเวลาเราดูธุรกิจสายการบินนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็น factor สำคัญเกือบจะที่สุดในค่าใช้จ่ายเกือบทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว fuel surcharge นะครับหรือว่าตัวของการค่าใช้จ่ายพวกน้ำมันซึ่งสถานการณ์ณปัจจุบันเราก็เห็นว่าบนภาพของการที่ราคาน้ำมันดิบปรับลดลงการเพิ่มกำลังการผลิตของกลุ่ม โอเปก ซึ่งต้องบอกว่าต่อให้ไม่เพิ่มนะครับแต่ว่าด้วยภาพเศรษฐกิจปีนี้มันมีความไม่แน่นอนสูงอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้ราคาน้ำมันดิบน่าจะเป็นลักษณะการทรงตัวครับพอมีการลดมีการผลิตเพิ่มจริงๆกลายเป็นว่าน้ำมันลงนี่ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นปัจจัยเข้ามาช่วยนะครับดังนั้นก็ถือว่าในในปีนี้เนี่ยในมุมมองของฝั่งค่าขาค่าใช้จ่ายถึงแม้จะมีความท้าทายในตัวทางด้านเอ่อการเพิ่มของตัวการซื้อเครื่องบินก็ดีหรือว่าจะเป็นตัวพนักงานก็ดีเนี่ยแต่ในมุมค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าเชื้อเพลิงเนี่ยก็ถือว่ามีตัวช่วยหรือว่ามีแต้มบุญเนี่ยที่ถือว่าดีพอสมควรครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าเทียบกับความสามารถนะคะในการเติบโตนะคะเมื่อเทียบกับสายการบินอื่นๆนะคะที่ก็ซื้อขายอยู่ในตลาดหุ้นไทยด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าอาจจะเทียบกันกับสายการบินต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะความสามารถในการเติบโตของการบินไทยเชิงเปรียบเทียบเนี่ยถือว่าดีมากน้อยแค่ไหนคะคุณกิตพลคะ
เอ่อถ้ามาดูโดยคร่าวๆนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้เอ่อในถ้าเราเรามองเราจะพบว่าสายการบินเป็นธุรกิจที่ที่มีความแปลกอยู่นิดหนึ่งนะครับก็คือว่าช่วงหลังๆเนี่ยตลาดเองอาจจะไม่ค่อยได้ให้ valuation กับ สายการบินเท่าไหร่เพราะว่ามันคาดเดาหลายๆอย่างเนี่ยก็น่าจะยากนะครับแล้วกลายเป็นว่าเอ่อตัวของธุรกิจสายการบินเนี่ยถึงแม้เราจะไปดูในเชิงของทางด้าน cash flow from operation หรือ free cash flow เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นธุรกิจที่ ทำเสร็จแล้วเนี่ยตลาดเองไม่ค่อยให้มูลค่าเท่าไหร่อย่างเช่น เอ เอ วี เนี่ยตลาดเองอาจจะให้มูลค่าอยู่ประมาณสักเอ่อเจ็ดเท่านะครับประมาณสักเจ็ดเท่าของเอ่อตัว cash flow from operation เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าไปดูตัวแท่ง บี เอ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวของทางด้านตลาดเองเนี่ยให้ valuation อยู่อาจจะสูงกว่านิดหนึ่งนะครับก็คืออาจจะประมาณสักเก้าเท่านะครับเหตุผลก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าตัว บี เอ นี่อาจจะมีธุรกิจหลากหลายแล้วก็จริงๆมันจะมี hidden asset บางอย่างอย่างเช่นการถือหุ้นในตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็เลยกลายเป็นว่าตอบยากว่า valuation ที่ บี เอ ได้มากกว่าตัว เอ เอ วี เนี่ยเป็นเพราะว่าไอ้ตัวเงินลงทุนในตัวของโรงพยาบาลหรือเปล่านะครับถ้ามาดูในถามว่าการบินไทยณปัจจุบันเนี่ยซื้อขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบเป็นมูลค่าต่อกระแสเงินสดจริงๆต้องถือว่ายังค่อนข้างจะต่ำก็คือประมาณสัก ห้า เท่าได้นะครับ ห้าถึงหก เท่า เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันแล้วนี่เอ๊ะมันก็ยังจะดูถูกกว่าตัวอื่นอยู่นิดนึงนะครับถ้ามองในมิติแบบนี้เนี่ยโอกาสที่ราคาเองจะพอมี room ในการที่จะไปต่อนะครับเพราะว่ายังยัง discount จากคนอื่นเนี่ยมีความเป็นไปได้บวกกับมิติที่สองก็คือในช่วงต้องบอกแต่ต้องบอกเลยนะครับว่า valuation ในช่วงสั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกพื้นฐานระยะยาวของหุ้นเพราะว่า
ค่ะ
สาเหตุหนึ่งที่ผมคิดว่าหุ้นขึ้นได้ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มิติเรื่องของตัวการคาดหวังการเติบโตนะครับแต่เป็นมิติที่คนมองว่าในระยะสั้นๆเนี่ยมันจะมีการไม่ balance ของ demand supply เพราะว่าหุ้นจำนวนมากขายไม่ได้นะครับอย่างเช่นจำนวนต้องบอกว่าผู้ถือหุ้นที่เป็น strategic shareholder เนี่ยก็จะขายไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งพวกเจ้าหนี้ครับกองทุนบลจหลายๆบลจนะหรือว่าแบงค์ที่แปลงหนี้เป็นทุนมาเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่มันติดแล้วขายไม่ได้นะครับนับไปนับมาเนี่ยอาจจะมีส่วนที่มันซื้อขายหรือเป็น flow ในตลาดได้จริงๆอาจจะแค่ เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับดังนั้นต้องบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ถึงแม้ว่าเราเห็นตลาดประเมินราคาเหมาะสมกันอยู่สักประมาณแปดบาทถึงสักสิบบาทกลางๆเนี่ยมันอาจจะเกินกว่านี้ไปนิดหน่อยได้เพราะว่าในช่วงสั้นต้องยอมรับจริงๆว่าด้วยความที่โครงสร้างของมันมี balance ของตัวไม่ balance ของ supply ของหุ้นกับ demand ระยะสั้นที่คนมองบวกจากมุมมองของธุรกิจเนี่ยมันอาจจะทำให้ราคาหุ้นไปได้เกินกว่าที่หลายๆคนประเมินเอาไว้ครับ
ค่ะ แล้วคือท้ายที่สุดนะคะ คือถ้าเป็นมุมของทางคุณกิตพลและ ยู โอ บี นะคะ มีคำแนะนำในการลงทุนหุ้นของการบินไทยณขณะนี้อย่างไรคะ
ครับต้องบอกว่าของเราเองจริงๆเราไม่ได้มีการวิเคราะห์หรือ coverage ตัวหุ้นการบินไทยนะครับอย่างไรก็ตามด้วยมิติเมื่อกี้เมื่อกี้ที่คุยกันนะครับต้องบอกว่าถ้าเรามองแล้วเนี่ยถ้าจะให้เขาเทรดในระดับที่เรียกว่า cash flow ที่มันมี valuation ที่มันใกล้เคียงกับคนอื่นเนี่ยมันอาจจะมี upside จากปัจจุบันได้ในอีกระดับประมาณแถวไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นผมคิดว่าในมิตินี้ก็คือต้องบอกว่ามันก็น่าสะท้อนปัจจัยบวกไปพอสมควรถ้าใครจะเก็งกำไรเนี่ยแล้วมีทุนที่สู้ได้นะครับอาจจะพอคาดหวังได้อีกประมาณสัก
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าเก็งกำไรแบบนี้ก็อาจจะต้องตั้งจุดในการที่ stop ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในในมิตินี้ต้องเรียนว่าเราเองอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพหลายๆอย่างของการเปลี่ยนแปลงในเชิงของทางด้านตัวค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับก็ให้เบื้องต้นไว้ว่าถ้าจะขึ้นต่ออาจจะได้ในระดับประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ได้เลยค่ะ ส่วนภาพของตลาดหุ้นไทยนะคะ เมื่อวานนี้มี rebound ขึ้นมาได้ดูดีนะคะ หลังจากที่วันศุกร์เราตกลงไปหนักนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นความชัดเจนเรื่องของผลลัพธ์ของภาษีแล้วนะคะ คือเห็น rate ที่ชัดเจนแล้ว เป็นบวกกับตลาดหรือเปล่านะคะ และตลาดที่ฟื้นขึ้นมาได้ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย คุณกิตพลมองว่าเป็นการฟื้นที่มั่นคงแค่ไหน แล้วก็มีโอกาสไปต่อหรือเปล่าคะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นบวกระยะกลางนะครับ เพราะว่าในภาพที่นักวิเคราะห์ประเมินกำไรของ Set Index เอาไว้เนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ระหว่างแถวประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งถ้ามาดูเหมือนกับเราเห็นนักเศรษฐศาสตร์ประเมิน จี ดี พี นะครับ จะเห็นว่าระหว่าง tariff ที่ สามสิบหก กับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จี ดี พี มันคนละเรื่องเลยนะครับ ก็ตีกลมๆก็คืออาจจะ จี ดี พี แถว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับแถว สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นแล้วว่าพอ tariff มันมาอยู่แถว ยี่สิบ นะครับ เอ่อ จี ดี พี ก็จะอยู่ประมาณแถว สองเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกำไรบริษัทจดทะเบียนเองเนี่ยจากความโน้มเอียงจากความที่กังวลว่ามันอาจจะต้องคัดมากๆจนลงไปแถว แปดสิบ ต้นๆหรือ แปดสิบ เนี่ยมันจะโน้มเอียงในทางที่เข้ามาใกล้ เก้าสิบ บาทต่อหุ้นมากกว่านะครับ ผลก็คือถ้าเรามองที่ตัวเลขใกล้แถว เก้าสิบ เนี่ย เอ่อ index target เนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปได้ถึงประมาณโซน หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นๆนะครับ ก็แปลว่าถ้าสมมติเรามอง แปดสิบ เนี่ยเราอาจจะได้ upside ของตลาดแค่สัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยระยะกลางเนี่ยเราขยับขึ้นไปได้ถึงตัวเลขอาจจะ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ แต่ทีนี้ทำไมต้องใช้คำว่าระยะกลาง เพราะว่าจริงๆแล้วในระยะ สอง เดือนข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่มันจะท้าทายเรามากๆก็คือเรื่องของตัวเศรษฐกิจแล้วก็ผลประกอบการในช่วงต่อไปนะคือผลประกอบการระยะสั้นเนี่ยมันโน้มเอียงไปในทางดีนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพวกส่งออก เพราะว่าหลายคนจะได้ผลดีจากเรื่องของตัวการเร่งส่งออกนะครับ การเร่งผลิตในช่วงก่อนหน้า อย่างไรก็ตามเนี่ยถามว่าทำไมสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าถ้าเราไปดูตัวแบงก์ชาติที่แถลงเมื่อพฤหัสที่ผ่านมา จริงๆหลายคนไปตามกันแต่ ตัวเลขเช้าวันศุกร์ที่เรื่อง tariff แต่ว่าอาจจะลืมหรือว่าไม่ได้ไฮไลท์ตัวเลขของแบงก์ชาติในช่วงเย็นวันพฤหัส จริงๆถ้าเราฟังแบงก์ชาติเนี่ยต้องบอกว่าเราจะรู้สึกดูไม่จืดเลยครับ เพราะว่าตัวเลขของแบงก์ชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคของการผลิตก็ชะลอนะครับ ตัวเลขมิถุนายน แล้วก็การส่งออกก็ชะลอ ท่องเที่ยวชะลอ บริการชะลอนะครับ การบริโภคชะลอ ซึ่งโมเมนตัมตัวนี้มันต่อเนื่องไปถึงช่วงไตรมาสสาม ก็แปลว่าแบงก์ชาติเห็นภาพระดับหนึ่งแล้วแหละว่าจากนี้ไปเนี่ยหลายๆตัวเลขมันจะถูกฉุดลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาพระยะสั้นตัวนี้เราอาจจะดีด้วยหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการระยะสั้น หรือว่าการที่ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาไม่ดีทำให้ทิศทางของ ค่าเงินอเมริกาอ่อนค่าแรงนะครับ เรากลายเป็นแข็งค่า ซึ่งมันก็จะบวกกับมุมมองการลงทุนในระยะสั้นของตลาดในฝั่งของ emerging market นะครับ แล้วแต่ว่าถ้ามองอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าการปรับขึ้นตัวนี้เราเองอาจจะต้องมาเริ่มดูแล้วว่าอะไรเองที่อาจจะต้อง take profit บ้าง จะต้องเก็บกำไรไว้บ้างนะครับ อย่างเมื่อวานหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นหุ้นที่ underperform ในรอบที่ผ่านมาทั้งนั้นเลย คือถ้าเราดูตลาดขึ้นจาก หนึ่งพันห้าสิบ ขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ย กลุ่มแบงค์นะครับ กลุ่มทางด้าน food นะฮะ หรือว่ากลุ่มทางด้านพวก healthcare เนี่ย พวกนี้คือ underperform แต่เมื่อวานเนี่ยมาดี แสดงว่าจริงๆแล้วตอนนี้ตลาดเองกำลังทำอะไรอยู่ ตลาดเองกำลังเริ่มสวิตช์ตัวครับ โดยการ take profit หรือว่าอาจจะเริ่มค่อยๆลดในตัวหุ้นที่ outperform รอบที่ผ่านมา แล้วก็พยายามกระจายเงินบางส่วนนะครับไปยังหุ้นที่ยังคงขึ้นน้อย เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนหรือความผันผวนเนี่ยที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะตามมาในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะครับ ดังนั้นก็ ช่วงสั้นผมมองบวกครับ แต่ว่าการขึ้นต่อเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวรับความผันผวนที่จะตามมาด้วยครับ
ค่ะ ความผันผวนที่คุณกิตพลประเมินเอาไว้ระยะเวลาข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะเกิดจากปัจจัยอะไรคะ
ว่าโมเมนตัมเศรษฐกิจเป็นหลักเลยครับ เพราะเมื่อกี้เรียนแล้วว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวนี่มันกำลังชะลอมิถุนายนนี่แค่เริ่มนะครับ ดังนั้นก็แปลว่ากรกฎาคมสิงหากันยายนเนี่ยตัวเลขนี้มันคงจะเห็นผลค่อนข้างจะเต็มที่
อืม
ซึ่งกว่าเราจะเห็นก็คือเป็นผลประกอบการในช่วงของทางด้านไตรมาสสามดังนั้นหลายคนเลยครับที่อาจจะเอ๊ะส่งออกไตรมาสสองอาจจะดีมาก
ค่ะ
พอถึงไตรมาสสามเนี่ยจากจากเดิมที่เคยโหลดสินค้าขายไปอเมริกาเยอะๆเนี่ยมันอาจจะเหี่ยวลงไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพดังกล่าวก็เลยทำให้เราเองอาจจะต้องคิดเผื่อไว้ด้วยครับว่าหลายๆกลุ่มอาจจะต้องระมัดระวังผลที่มันจะเห็น earning หรือว่ารายได้เนี่ยที่มันจะชะลอตัวลงครับ
กลุ่มที่น่าจะมีความเสี่ยงในการที่เห็นกำไรชะลอรายได้ชะลอและนักลงทุนต้องระมัดระวังคุณกิตพลแนะนำเป็นกลุ่มไหนคะที่ต้องระวังนะคะแล้วส่วนกลุ่มไหนที่น่าจะยังรอดหรือว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้ในสภาวะการแบบนี้ค่ะ
โอเคครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วกลุ่มส่งออกเนี่ยแหละครับ เพราะว่าถ้าดูแล้วโดยเฉพาะคนที่ไปอเมริกานะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าอเมริกาเนี่ยก่อนหน้านี้ภาษีเราอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกคนไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยทุกคนณวันนั้นทุกคนยังไม่รู้ว่าจะ สิบเก้า นะครับ ทุกคนคิดว่ามันอาจจะ ยี่สิบห้า ก็ได้ สามสิบ ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ครับในการที่จะเร่งส่งออกไปในช่วงก่อนหน้านะครับ ทีนี้คำถามก็คือ เอ๊ะ พอมันเป็น สิบเก้า แล้วเนี่ยมันไม่ได้สูงมากเนี่ยมันยังกดดันอยู่หรือเปล่า ก็ยังกดดันครับ เพราะว่าในกลุ่มส่งออกเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าคู่ค้าในฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะเรียกเราไปคุยครับว่า เอ้ย โอเคเนี่ยของแพงขึ้นนะ ลดได้ไหม คุณโดนภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณช่วยลดราคาให้เราสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เพื่อ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องขึ้นราคาลูกค้านะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ส่งออกไปอเมริกาเยอะก็คือว่าแรงกดดันในเชิงของการต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของตัว margin เนี่ยมันจะมาเลย รายได้อาจจะไม่ drop ก็ได้นะ แต่ว่าถูกต่อราคาครับ เพื่อให้ลดราคาเพื่อให้เขาสามารถขายบน shelf ได้เนี่ยในราคาที่มันไม่ต่างจากเดิมมาก ดังนั้นผมคิดว่าในภาพตัวนี้เลยทำให้ต้องระวังนิดนึงครับว่ากลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มส่งออก โดยเฉพาะที่ไปอเมริกาเยอะๆเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงทั้งการชะลอของยอดขายหรือแม้กระทั่งการต่อรองในเชิง margin ที่จะมากดดันครับ
ค่ะกลุ่มที่ส่งออกไปที่อเมริกาด้วยเนี่ยนะคะในตลาดหุ้นเนี่ยคือบริษัทไหน sector ไหนคะคุณกิตพล
จะถ้าเยอะถ้าเยอะหน่อยก็จะเป็นพวกของทางด้านอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็อาจจะมีพวกอาหารทะเลด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวคือต้องบอกว่าอย่างพวก ไอ ที ซี เอ ไอ นะครับ ที ยู นะครับ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้รับผลกระทบตรงนั้นเท่าไหร่นะเพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าการตัวเลขของการส่งออกของพวก อุตสาหกรรม ภาคของภาคการผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับในช่วงของครึ่งปีแรกนะครับเพราะซึ่งจริงๆการดีมันอาจจะเป็นจากตัวอื่นก็ได้นะเพียงแต่ว่าเวลาที่มันเป็นต้องไปประกอบหรือเป็น supply chain กันเนี่ยพอเวลามันชะลอปุ๊บบางทีมันจะดึงตัวอื่นเนี่ยลงกันตามไปด้วยนะครับดังนั้นก็ในภาพแบบนี้ก็เลยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยก็มีโอกาสที่มันอาจจะได้รับผลกระทบหรืออาจจะเห็นออเดอร์ของคู่ค้าของเขาเนี่ยชะลอไปด้วยในช่วงของทางด้านไตรมาสสามครับดังนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยกลุ่มที่เป็นพวกของการส่งออกนะครับ
ค่ะ
หรือไปอเมริกาเนี่ยพวกนี้จะเป็นพวกหลักๆที่มีแนวโน้มที่อาจจะยังมีความไม่แน่นอนหรือมีผลกระทบที่จะชะลอตัวลงครับ
ค่ะ ในระยะสั้นสิ่งจะเป็นตัวท้าทายกับภาคส่งออกคือค่าเงินบาทนะคะ กลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่ดอลลาร์มีจังหวะอ่อนค่าลงไปกระทันหันในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ คุณกิตพลมองเรื่องของค่าเงินบาทหลังจากนี้ยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าค่าเงินบาทต้องบอกว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ต้นปีนะครับเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะแข็งค่ามาแถวๆสักสามสิบสองนะครับ ซึ่งณวันนี้ใกล้ๆแล้วนี่ผมคิดว่าช่วงสั้นเองก็อาจจะไม่ได้แข็งค่าจากนี้มากนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยโอกาสที่ดอลลาร์เองจะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะณขณะนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่พอสมควรนะครับก่อนหน้านี้ทำไมบาทถึงแล้วก็สกุลเงินเอเชียทำไมถึงแข็งค่าค่อนข้างจะเยอะอันที่หนึ่งก็คือคนกลัวผลกระทบของ tariff คนมีความไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็จริงๆแล้วในเชิงของการค้าเราจะเห็นว่าถ้าใครตามข่าวเห็นว่าอเมริกาเนี่ยมีการขาดดุลการค้าเป็นประวัติการณ์นะครับในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะทุกคนคิดว่าทุกคนไม่รู้ว่า tariff อยู่ที่เท่าไหร่ทุกคนก็เร่ง สั่งนำเข้าก่อนที่จะเห็นความชัดเจนนะเพราะว่า tariff ในอนาคตน่าต้องขึ้นแน่ๆดังนั้นเราเห็นว่าในทิศทางแบบนี้ก็แปลว่าผู้ค้าในอเมริกาก็จะเร่งสั่งซื้อสินค้าครับดังนั้นต้องใช้เงินดอลลาร์เยอะก็ต้องก็ต้องซื้อแลกเป็นสกุลเงินอื่นเพราะฉะนั้นเลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าค่อนข้างจะมากในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงคนกังวลด้วยว่าอเมริกาจะทำ Big Beautiful Bill จะขัดภาษีเยอะรายได้จะลดลงเนี่ยฐานะทางการเงินของอเมริกาจะแย่ลงเพราะฉะนั้นเกือบทุกอย่างเนี่ยมันชี้ไปในทางที่ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงแต่วันนี้เราเห็นว่าสถานการณ์มันเริ่มไม่ใช่นะครับอเมริกาได้ดีลการค้าที่ค่อนข้างดีมากกับหลายประเทศแล้วก็ขณะเดียวกันซึ่งจะเปิดประตูในการส่งออกขณะเดียวกันหลายประเทศก็ไป commit อเมริกาไว้ว่าเฮ้ยผมจะสั่งซื้อสินค้าคุณเยอะมากๆนะในสามปีข้างหน้าผมจะไปลงทุนในประเทศคุณด้วยนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยไอ้การที่ตัวเลขของทางด้านดุลการค้าของอเมริกาผมเชื่อว่ามันจะไม่ติดลบเยอะมากๆเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมาครับเพราะว่าไอ้เร่งซื้อเร่งซื้อไปแล้วเพราะตอนนี้เริ่มกลับมาปกติแล้วแถมเรากับประเทศต่างๆเองอาจจะต้องเริ่มค่อยๆทยอยไปซื้ออเมริกาให้คุณทำดีใจด้วยว่าเอ้ยเราทำตามที่เราพูดนะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้หรืออย่างนี้มันชี้ไปในทางที่เงินเนี่ยมีความโน้มเอียงที่จะไหลไปในทางอเมริกาหรือไป ยู เอส ดอลลาร์มากขึ้นนะครับดังนั้นถึงแม้ว่าช่วงสั้นเราอาจจะเห็น ทิศทางของดอลลาร์อ่อนค่าลงแรงเพราะความกังวลเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็การโอกาสในการปรับลดดอกเบี้ย แต่ถ้ามองในเชิงโครงสร้างของการไหลของเงินแล้วเนี่ยโอกาสที่ในช่วงข้างหน้าจะเห็นดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ครับจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ภาพของการลงทุนเนี่ยมันจะมีความไม่แน่นอนและจะมีความผันผวนขึ้นครับ
ค่ะแล้วในคำแนะนำการลงทุนตอนนี้คุณกิตพลแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
เอ่อถ้ามามองแล้วภาพของเดือนกรกฎาคมเอ่อเดือนสิงหาคมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นมักให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะครับในอดีตนะฮะเอ่อประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันก็แปลว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยมันมีหลาย sector ที่มัน outperform SET ในเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งผู้ชมอาจจะนึกไม่ถึงอย่างเช่นอะไรครับธนาคารพาณิชย์ครับ ธนาคารพาณิชย์มักจะ outperform นะโดยเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่า return เฉลี่ยสิงหาคมอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะต้องถามว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อเป็นหนึ่งพอถึงกลางปีเนี่ยมันจะเป็นช่วงของเทศกาลเงินปันผลระหว่างกาลนะครับแล้วก็ปัจจุบันกลายเป็นหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยเราอาจจะไม่มองเป็นหุ้นอิงเศรษฐกิจก็ได้นะเรามองเป็นหุ้นปันผลก็ได้เพราะว่าตอนนี้แต่ละตัวเนี่ยให้ปันผลระดับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานแบงก์ใหญ่อย่าง K-Bank ก็เพิ่งประกาศเพิ่ม payout ratio ซึ่งก็เป็นทิศทางที่ตามแบงก์ตัวอื่นหลายตัวนะครับที่ทยอยทำมาก่อนหน้านี้แนะแล้วในเรื่องของการทำ capital management เพราะฉะนั้นก็แปลว่าในภาพแบบนี้ครับแบงก์ที่จ่ายปันผลดีๆหรือแบงก์ตัวใหญ่ๆเราคิดว่ามีโอกาสที่จะเห็นภาพของการ perform ที่ดีที่สำคัญก็คือแบงก์เป็น sector ที่ underperform ในการขึ้นของตลาด สองร้อย จุดในรอบนี้ด้วยนะก็แปลว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยเออมันจะกระจายความเสี่ยงออกไปนะครับอันที่สองก็คือกลุ่มของทางด้าน healthcare นะครับก็ healthcare ก็เป็น sector ที่มักจะ outperform ในช่วงของทางด้านสิงหาคมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะมันเป็นรอยต่อระหว่างเฮ้ยไตรมาสสองที่ soft กับไตรมาสสามซึ่งบางคนในไทยก็จะมีตัวของทางปัจจัยฤดูกาลของพวกโรคหวัดเรื่องหน้าฝนเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันมันก็เป็นการใกล้ช่วงไตรมาสสี่ซึ่งมักจะเป็น high season ในรอบต่อไปเพราะฉะนั้นกลุ่มการแพทย์เองก็น่าสนใจที่สำคัญคือกลุ่มการแพทย์นี่จะเห็นว่าปีตั้งแต่หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย valuation ลงมาเยอะครับหลายตัวเลยเนี่ย พี อี แทบจะเรียกว่าหารสองเลยนะครับแล้วก็วันนี้สถานการณ์ของความไม่แน่นอนบางอย่างอย่างเช่นในเรื่องของตัวลูกค้าที่มาจากตะวันออกกลางเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับเมื่อวานผมเข้าใจว่า ตัวของบางแห่งก็เริ่มมีการส่งสัญญาณที่มันดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองก็อาจจะมองว่าเอ้ healthcare ก็เป็นที่หนึ่งที่มันอาจจะกระจายเงินหรืออาจจะพักเงินไว้ได้นะครับก็ตัวนี้ผมคิดว่า ในกลุ่ม healthcare ทั้งตัวใหญ่สามตัวน่าสนใจหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น บี ดี เอ็ม เอส บี เอช แล้วก็ตัว บี ซี เอช เพียงแต่ว่าช่วงสั้น บี เอช ขึ้นมาก็น่าจะแรงก็ในโซนแถวหนึ่งร้อยแปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแถวนี้ผมคิดว่าเป็นแนวต้านที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับนะเราเคยแนะนำมาก่อนหน้านี้แล้วก็เลยต้องระวังนิดหนึ่งว่าถ้า บี เอช นี่ขึ้นต่ออาจจะต้องระวังแรง take profit ด้วยแต่ว่าถ้าจะซื้อณราคาปัจจุบัน บี ดี เอ็ม เอส กับ บี ซี เอช เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดูน่าสนใจกว่าครับ